ขณะเดียวกันบทบาทของจีนถูกจับตามองมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการแสดงออกเกี่ยวกับสงครามรัสเซียและยูเครน และเกี่ยวเนื่องมาถึงอาเซียนและไทยค่ะ โดยในปีนี้ครบรอบ สิบ ปีของความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยและจีน การพบกันระหว่างรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย คุณดอนปรมัตถ์วินัย และหวังอี้รัฐมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน พบกันที่เมืองหวงซานมณฑลอานฮุยของจีนนะคะ และได้คุยกันเรื่องนี้ด้วย และได้เห็นบรรยากาศการทักทายกันอย่างสนิทสนม แตะนิ้วชี้กัน ท่ามกลางมาตรการที่เข้มงวดเรื่องโควิด สิบเก้า นอกจากรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยที่เดินทางไปจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และตัวแทนของกองทัพเมียนมาไปเยือนจีน เป็น สี่ ประเทศของอาเซียนนะคะที่เดินทางไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ก่อนหน้านี้ผู้นำอาเซียนจริงๆจะต้องเดินทางไปสหรัฐตามคำเชิญของประธานาธิบดีไบเดนเพื่อร่วมประชุมสุดยอดสหรัฐอาเซียนที่ถูกยกเลิกไป โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุว่าการเดินทางไปจีนเป็นการนัดพบกันล่วงหน้าที่เกิดขึ้นนานแล้วค่ะ
จริงแล้วท่าน นัดมาตั้งแต่ ปีปีที่แล้วนะครับ คือตั้งแต่ท่านหวังอี้มาปีหกสามนะครับท่านก็ตั้งใจที่จะไปเยือนเป็นการตอบแทนนะครับและช่วงปีที่แล้วเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการนัดหมายกันมาตลอดนะครับในในช่วงที่สถานการณ์โควิด ยังยังยังมีสถานการณ์อยู่ทั่วโลกนะครับ ก็นัดหมายกันมาแต่จนในที่สุดมา มาตรงกันในช่วงในช่วงนี้นะครับแต่ในส่วนของจีนเขาอะครับเขา เขาอย่างนี้ครับเขาน่าจะเขาเขาเข้มมากเลยเรื่องการตรวจโควิดนะครับเวลาเขาจะไปเยือนต่างประเทศไม่ว่ารัฐมนตรีคนไหน กลับมาต้องกักตัวเขาก็เลยจะไปทีก็จะไปให้ได้หลายๆประเทศหรือว่าเวลารับก็เช่นเดียวกัน นะเขาเขารับเขาถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็อยากจะนัด รับทีหนึ่งหลายๆประเทศแล้วเขาก็ต้องกักตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงถึงมีหลายประเทศไปใกล้ๆกันนะครับทางจีนเขาก็ประสานงาน
จริงๆเป็นช่วงเวลาที่ทางผู้นำอาเซียนจะต้องเดินทางไปพบกับท่านโจไบเดนผู้นำสหรัฐ แต่ว่าการประชุมที่สหรัฐยกเลิกไป ก็เลยได้มาเห็นทางรัฐมนตรีสี่ประเทศอาเซียนไปที่จีนแทน ตรงนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรไหมคะ ในในแง่ของจังหวะเวลานะคะ
ไม่ ผมทราบไม่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับเป็นเป็นการ เรื่องการจัดกำหนดเวลานะครับความพร้อมไม่พร้อมของผู้นำประเทศต่างๆนะครับมากกว่านะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับคือทางฝ่ายจีนเขาก็มีข้อจำกัดของเราก็มีข้อจำกัดนะครับท่านท่านดอนก็แล้ว ก็ ระมัดระวังนะครับเรื่องการเดินทางไปไปเยือนต่างประเทศนะครับก็เป็นเรื่องของการจัดกำหนดการให้ให้ตรงกันมากที่สุดมากกว่าครับ
และในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ยูเครน ทั้งจีนและไทยก็ได้หารือกันโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการวิกฤตด้านมนุษยธรรม โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุถึงจุดยืนของไทยในเรื่องนี้ ในเรื่องนี้ในเวทีระดับโลก
ต้องเรียนครับเพราะไทยเนี่ยเป็นมิตรกับทุกประเทศนะครับแล้วก็เรายึดมั่นในหลักการระหว่างประเทศนะครับเรื่องของการเคารพ บูรณภาพแห่งดินแดนนะครับเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศ ตรงนั้นชัดสะท้อนชัดเจนครับในการสนับสนุนข้อมติใน สมัชชาสหประชาชาติ ครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรามีความห่วงกังวลแล้วอย่างยิ่งนะครับต่อ สถานการณ์ผลกระทบทางด้านมนุษยธรรมนะครับจากยูเครนตอนนี้มีผู้อพยพออกมาจากยูเครนถึง สี่ล้านกว่าคนแล้วนะครับ เราสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายเจรจา สันติภาพนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งตอนนี้ก็มีการคุยกันไปสี่น่าจะห้ารอบแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เราได้ตัด ได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับผ่านสถานทูตณกรุงวอร์ซอนะครับ สองล้านบาทนะครับได้จัดซื้อสิ่งของไว้เรียบร้อยแล้วรอเตรียมส่ง ให้กับทางกาชาดของยูเครน ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เรื่องเรื่องผลกระทบทางด้านมนุษยธรรมเนี่ย ทางกรมยุโรปกระทรวงต่างประเทศและก็หน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราได้ขยาย ความร่วมมือความเป็นหุ้นส่วนนะครับ กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งภาคเอกชนนะครับ ก็ ขยายเป็นหุ้นส่วนออกไปเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ยูเครนเพิ่มเติมนะครับ
ย้อนกลับไปวันที่ สิบแปด มีนาคม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กล่าวต่อนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ประธานอาเซียนในปีนี้ โดยคุยกันทางโทรศัพท์ ว่าจีนสนับสนุนความเป็นแกนกลางของอาเซียน เพื่อความร่วมมือในระดับภูมิภาค ก่อนหน้านี้ Global Times สื่อของจีนก็ได้รายงานว่าการไปเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนทำให้เกิดการคุยกันอย่างลึกซึ้งกับประเทศเพื่อนบ้าน และระบุว่า นโยบายอินโดแปซิฟิกของสหรัฐเน้นการเผชิญหน้าส่งเสริมให้เกิดความตึงเครียดในภูมิภาค ฉะนั้นทุกฝ่ายควรจะต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดบรรยากาศสงครามเย็น สื่อการเมืองของสหรัฐอย่าง Politico ย้ำว่าสหรัฐกำลังเผชิญความท้าทายในการเสริมสร้างความร่วมมือในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะการคานอำนาจกับจีนที่กำลังขยายอิทธิพลในอินโดแปซิฟิก และในช่วงเวลาแบบนี้อาเซียนก็คงจะต้องพยายามรักษาดุลอำนาจระหว่างสหรัฐและจีนในภูมิภาค ท่ามกลางความแตกต่างของสมาชิกอาเซียนแต่ละประเทศด้วย